เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม Attack on Titan นะครับ หลังจากที่เมื่อ part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้ไปทำภารกิจจับไททันกันมานะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยจับมาได้ทั้งหมด 2 ตัวเลยนะครับ รู้สึกว่าลีวายจะมีการแบบหงุดหงิดนิดหน่อยที่เสียเวลาไปจับไททันนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องมาดูแลภารกิจหลักกันแล้ว โอเค ก่อนที่เราจะไปทำอะไรกันดี มีอะไรให้เราอัปเกรดหรือว่าซื้อเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่า มาดูกันก่อนนะครับ อัพของได้ไหม ไอ้ดาบนี่ไม่น่าจะอัพได้เพราะว่าเราขาด gem steel อยู่นะครับ ไม่ได้ครับผม มีของใหม่ขายไหม ไม่มีนะครับ สามารถซื้ออะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่า ซื้อไม่ได้เลยครับผม ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมุ่งไปที่ภารกิจหลักกันเลยนะครับ เออร์วินตอนนี้กำลังรอเราอยู่เลย ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีพวกไททันนะแห่กันเข้ามาอีกมากมายเลย ภารกิจในการต่อสู้ครั้งนี้คิดว่าไม่ง่ายดายอย่างแน่นอน เข้าใจละเออร์วิน ยังไงเดี๋ยวฉันจะบอกกองทัพของฉันให้ระวังให้ดีก็แล้วกัน ดีมาก แต่ยังไงก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะ นายพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเพื่อนไม่มีปัญหา โอเค ไปครับทำภารกิจหลักกันเลย เฮ้ย ดูตัวนี้ดิ หุ่นแบบโอ้โห ขี้ก้างมาก มองมาสักนี้ที่เพื่อน ยังไงผู้รอดชีวิตก็ต้องเป็นเหล่ามนุษยชาติอยู่แล้ว เสียบหน้าไปหนึ่งที โอ้โหกัดซ้ำ เอื้อ พวกไททันอย่างแก ไม่มีทางที่จะต่อกรกับลีวายได้หรอก ใครเรียกลีวายมาแล้วจัดไป จัดให้สมชื่อไอ้น้อง เรียบร้อยครับ โผล่มาแบบหล่อๆ
まだ何体かいるようだ。
ดูเหมือนว่ามันจะเหลืออีกหลายตัวเลยนี่
兵長、
หัวหน้าหน่วย
増援を集めてきました。
ฉันรวบรวมกองทัพกำลังเสริมได้แล้ว
ペトラ、お前は下の兵士を介抱し、
นายไปดูทหารด้านล่างซะ
残りの全員で巨人を片付け。
ที่เหลือเดี๋ยวฉันจัดการเอง โอเคครับ เป็นหน้าที่ของพี่เอง
本体を守りつつ、
ไปกันเลย
巨人を一掃するぞ。
ตัวไหนอยากตายบอกก็ได้ เดินหน้ากันยาวๆครับ ด้านหน้านี่เพียบบท อะไรเนี่ย เราจะต้องระวังคอฟอร์สนะครับ อย่าให้โดนทำลายได้เลยเพื่อน เดี๋ยวจัดการให้อย่างไว
前方に新手の巨人です。
เตรียมตัวตายกันได้เลยพี่น้อง จัดไปก่อนหนึ่งดอกไป ฟันแบบ combo แล้วก็ต่อช่วงคอกันเลย
どいつもこいつも
ไม่ต้องเสียเวลา
ふざけた動きしやがって。
part นี้จะเน้นแบบหนักหน่วงโอ้โหทีเดียวไม่ตายต้องสองที
おとなしくしてろ。
ตัวแรกเสร็จ
お前の肉をきれいに表面
ตัวที่สองต่อจัดไป
まとめて相手。
ตามด้วยตัวที่สาม ตับไปอีกหนึ่งตัว combo กันยาวๆเลยเล็งแล้วรัว
救援。
ฟันไปเรียบร้อยหมดยังยังไม่หมดนะครับ
主は猫だ。
ตัวนี้ขอของด้วยได้ไหม จัดแขนไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวมีการจับใครจับผิดตัวแล้ว กินพี่มันไม่อร่อยหรอกน้องพี่ไม่ได้อาบน้ำตัวเหม็นมาก ทีนี้ตัดขาก่อนเลยตัดขาก่อนเลยลองดีเหรอฮะลองดีขึ้นคอเลย ขึ้นคอเลยครับจัดไปครับ มาเพิ่มหรือเปล่ามาเพิ่มใช่ไหม จัดให้ได้
おとなしくしてろ。
ความตายไม่มีจำกัดนะครับผม Delivery ให้ถึงที่อยู่แล้ว
ここは片付いた。
มาช่วยเป็น side mission ก่อนดีกว่า ด้านหน้าครับผมต้องการความช่วยเหลือ หนึ่งนาย มาแล้วรอแป๊บเดียวน้อง
まとめて相手巨人発見面談だ。
กำลังจะมา จัดคอไปเลยโอ้ยเมื่อกี้ก็โดนจังๆนี่หว่า SOS เดี๋ยวต้องไปช่วยสาวก่อนไอตัวนี้ปล่อยไปก่อน ขอช่วยผู้หญิงก่อนละกันรอก่อนพี่กำลังมามาแล้ว ฟันไปแสกหน้าไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยตัวจิ๋วนี่ต่อเลย อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหลบก่อน โอเค ซ้ำไปเรียบร้อย
何やってやがる。
ตัวนี้ต่อเลยครับ ตัวนี้เอาของด้วยดีกว่ารู้สึกว่าดาบกำลังจะพังเนี่ย
見極められねえ。
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนดาบก่อนนะครับผม เปลี่ยนกลางอากาศไปเลยได้อยู่ ตัดแขนเอาของมา
おとなしく。
ขึ้นคอต่อเลยเรียบร้อยยังไม่ตายซ้ำไปคอมโบ2ชุด รู้สึกว่ามันเริ่มจะโหดขึ้นนะครับ แก๊สเราวันนี้หมดไวมากเลยครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสไอตัวนี้ฟันคอเลยด้วยกัน เวลามีน้อยจัดไป เติมแก๊สก่อนแล้วกัน เปลี่ยนแก๊สก่อนนะครับ เรียบร้อยทาไม่ตายเลย บังอาจลอบกัดเลยน้องจัดไปเป็นไงเป็นไงตายไหมไม่ตายเดี๋ยวพี่ซ้ำ เอาใหม่เอาใหม่ ติดขัดนิดนึงจัดไปอะไรมันมาขวางวะเนี่ยมือมันเหรอมือมึงนี่เกะกะเหลือเกินฟันไปแบบคอมโบตัดแม่งให้หมดมา เอาขาด้วยไหมยังไม่ตายยังเหนียวอยู่ช่วงคอเลยปิดฉากไปเลยเสียเวลา อีกหนึ่งตัวเฮ้ยอย่าขวางนี่อย่าขวางพี่กำลังรีบ เพื่อนเรานี่บางทีก็เกะกะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ต่อเลยตัดขามาขามีของเยอะฟันไปรัวๆยังไม่ตายช่วงคอต่อ เรียบร้อยอู้ไม่ตายว่ะอีกสักทีโอเค ไปด้านซ้ายต่อเลยครับ เดี๋ยวจะได้ใช้ท่าไม่ตายกันด้วยอุ้ยกำลังจะแดกเพื่อนเราหรือเปล่าเนี่ยไอตัวนี้ เดี๋ยวจัดการให้ จัดไฟหนึ่งทีเรียบร้อยครับ ฮันจิรอพี่แป๊บหนึ่ง
結果を考えて行動しろ。
พี่กำลังมา
この数を一気に相手にはできねえ。
ฮันจิโดนการช่วยเหลือแล้วเหรอ ไปช่วยมิเคก่อนแล้วกันครับ มาแล้วมาแล้วท่าไม่ตายเลย ใช้ท่าไม่ตายดีที่สุดเราจะได้บูทแก๊สกันได้แบบชิวๆโอเคพุ่งไปมาแล้วตัดคอ ตัวต่อไปกันเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งกำลังมา เพื่อนเรานี่บินปนเกะกะเหลือเกินโอเคเคลียร์ ไปซ้ายต่อไอตัวนี้ทำอะไรฮะไอตัวเล็กนี่ทำอะไรตายไป ด้านซ้ายประมาณสัก 3-4 ตัวนะครับด้านนี้มาแล้วรอแป๊บหนึ่ง เตรียมตัวตายจัดไป
お前の
3,500 เดินหน้าต่อ
間違いはねえ。
ด้านนี้1ตัว ตัดคอเลย part นี้จะเน้นความเถื่อนเป็นหลักนะครับ
面白い面しやがる。
เสียไป 5,000 เมื่อกี้แรงมาก พวกของอะไรนี่ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่
兵長、索敵班の報告では
เป็นไงเพื่อนว่าไงต้องการอะไร
巨人の群れが接近中とのこと。
มีไททันอยู่ทางด้านนู้นนี่หว่าโอเคจัดการก่อนเลยครับ ฟันไปกลางอากาศเรียบร้อย
おとなしくしてろ。俺たちで仕留める。
มีของอะไรให้พี่เก็บบ้างหรือเปล่ามีแก๊สอยู่ทางด้านนี้
囲まれねえように気をつけろ。
เดี๋ยวมาเก็บแก๊สกันก่อนดีกว่าของฟรีนะครับ มีคนตายอย่างนี้หนึ่งตัว
悪い。
เก็บแก๊สมา แล้วก็มีไททันนะครับโผล่มาทางทิศเหนืออีกเพียบเลย
ここはモブリックに一肌脱いでもらっちゃおうかな。
ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวใหญ่ด้วยครับ ไม่เป็นไรเราฆ่าพวกนี้ก่อน เราไม่รีบยังไงทุกตัวก็ต้องได้ตายหมดอยู่แล้ว เดินหน้าลุยกันยาวๆ
あの円盤。
โอ้ยังไม่ตายเหรอเนี่ยอ๋อตัวเล็กตัวเล็กเพิ่งมาจัดไป เมื่อกี้ตอนแรกก็มองไม่เห็น SOS มาอีกแล้ว รอแป๊บรอแป๊บกำลังมา พี่มาแล้วน้องรอก่อนปิดฉากช่วงคอเลย ไปโอ้โหไม่โดนเหรอไม่โดนได้ไงวะเนี่ยเจอทีมเราแล้วครับอย่าเพิ่งแดกเพื่อนพี่ เข้าด้านหลังเข้าด้านหลังตัดแขน
ついて。
เอาของมาโอเค ขึ้นคอต่อเลยครับ จัดไปเคลียร์ ทีนี้ก็ไปช่วย side mission นะครับด้านล่าง ไปด้านล่างกันเลยครับผม กำลังมากำลังมารอแป๊บเดียว อีกไม่นานก็จะถึงแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวจำเป็นที่จะต้องใช้ท่าไม้ตายไปเลยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอยู่นะครับ
お前ら
จัดไปท่าไม้ตายพวกเราลุย
固まってる巨人たちに接近して
ลุยไปเลยครับ เอาของด้วยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว
こっちに釣り出してくれないかな。
ยกเลิกยกเลิกขึ้นคอเลย มีจังหวะอยู่มีจังหวะอยู่ได้อยู่เรียบร้อยเคลียร์หนึ่งตัวตัวต่อไป มาแล้วเรียบร้อย ด้านนี้ต่ออีกหนึ่งตัว เดี๋ยวติดหลังคาแป๊บหนึ่งรอแป๊บรอแป๊บปิดฉากตายไหมไม่ตายซ้ำโอ้ยังไม่ตายเหรอเนี่ย เหนียวใช้ได้นี่หว่า
街の中心に向かっています。
แล้วนี่มาอยู่ในรูไหนวะเนี่ยออกยากเลยโอเค ปิดฉากตัดท้ายทอยไปเลย
飛行士の迎撃に向かう。
หมดยังหมดยัง ยังไม่หมดมีตัวเล็กอยู่ มาแล้วปิดฉากไอ้หนู
俺の敵じゃ。
ด้านซ้ายหนึ่งตัวกำลังมา รอแป๊บเดียว ตัดขาก่อน แล้วก็ตามด้วยแขนแขนไม่ขาดซ้ำต่อเอาของมา
おとなしくしてろ。
ขึ้นช่วงคอกันเลยไม่ต้องมองหน้าอย่ามองหน้าพี่
おとなしく。
คนที่มองหน้าพี่ต้องตายทุกคนนี่น้องจำเอาไว้ ไปต่อ
これで巨人を確保撃破できるよ。
รู้สึกว่าด้านหน้านี่เพียบเลยนะเนี่ย
まとめて
ทำไมวันนี้แห่กันมาเยอะเหลือเกินเนี่ยไม่มีอะไรกินเหรอฮะ ต้องมาขอส่วนบุญมนุษย์ จัดไป ตัวนี้มีของด้วยตัวเล็กจิ๋วแต่มีของพกของมาด้วยต้องตาย ตัวนี้ต่อเลยฟันแสกหน้า
おとなしくしてろ。
หมดหรือยังยังไม่หมดเดี๋ยวจัดให้ขึ้นคอเลย ฟันคอง่ายกว่า
俺の敵じゃない。
มุมด้านนอกนี่เหลือเพียบเลยนะครับ เฮ้ยตรงนี้มาใหม่หนึ่งตัวเป็นเด็กครับผมเดี๋ยวทำอะไรทำอะไรตบอะไรมีการตบไม้ตบมือด้วยเก็บแก๊สมาด้วยดีกว่า
悪い。
เดี๋ยวเติมแก๊สก่อนเลยนะครับ จัดแก๊สมา โอเคเรียบร้อยครับ ไปกันต่อเลยทีนี้ก็เวียนค่าเลยนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วตอนนี้ ไปกันยาวๆด้านหน้านี้ตัวเล็กสบายๆ จัดให้แบบง่ายๆกลางอากาศโอเค
俺の敵じゃ。
แล้วก็มามุมด้านนี้ต่อเลยอันนี้อยู่โดดเดี่ยวมากมาย ที่กำลังมารอแป๊บเดียวน้องเดี๋ยวจัดให้ได้ ตัดขาก่อนแล้วก็ขึ้นคอเลย โอเคมาแล้วปิดฉากไม่ตาย combo ต่อ combo ไม่ตาย3ชั้นเลย
おとなしくしてろ。
โอ้โหตัวนี้อึดใช้ได้ดีกว่า หรือว่าดาบเราจะเบากว่าเดิมไม่รู้ ดาบมันก็เท่าเดิมไม่น่าจะเบากว่าเดิมได้นะ ตัวเล็กนี่พี่ขอเองพี่ชอบอะไรง่ายๆอย่างนี้ชอบมาก
おとなしくしてろ。
โอเคเคลียร์ ขึ้นด้านบนนี้ต่อเลย โอ้ยังไม่หมดว่ะ มาเยอะผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า30ตัวแล้วเนี่ยสำหรับไททันนะครับรอบนี้ เยอะมากเลยครับผม มาแล้วมาแล้วรอแป๊บหนึ่งกำลังมาเฮ้ยอย่าเพิ่งกินเพื่อนพี่ ตัวเล็กนี้ต่อเลยจัดไป เคลียร์ น่าจะเหลืออีกกี่ตัวเนี่ย ไม่น่าจะเกิน5ตัวมั้งนี่ปิดฉาก
俺の敵じゃ。
มุมด้านซ้ายนะครับอีก1ตัวครับผม มาแล้วมาแล้ว200 เมตรด้านหน้าแป๊บเดียวแป๊บเดียวกำลังจะถึง โอเค
まとめて相手。
ขอพี่ขอปิดฉากไปโอ้โหเรียบร้อยเสร็จเพื่อนเรา ผมฟันพลาดไปนิดนึงเมื่อกี้ครับ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม เรียบร้อยครับผม ตัวสุดท้ายโผล่มาแล้ว ไอตัวนี้ออกมาแบบค่อนข้างจะสูงใหญ่มากครับ รูปร่างดูสมส่วนกับเพื่อนแล้วเนี่ยตัวเนี้ย โอเคไปส่งความตายให้กับมันหน่อยหัวหน้าหน่วยลีวาย รอพี่แป๊บหนึ่ง
けえ奴らだ。
พี่กำลังมา ไอพวกสามหาวทั้งหลาย
切り刻んでやるから待ってろ。
พวกมึงได้เวลาตายกันแล้ว
俺たちでやってやりましょう。
มาแล้วมาแล้ว ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนี่หว่ามีหลายตัวครับผม
まとめて相手して。
ไอพวกนี้ต้องเอาของให้หมดเลยนะเนี่ย จัดแขนไปก่อนไปฟันแบบคอมโบฟันไป ไม่ขาดซ้ำ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้เหลี่ยม
おとなしくして。
โอเค ทีนี้ก็ปิดฉากช่วงคอเลยตับไปตาย
おとなしくしてろ。
เอาของไอ้พวกตัวเล็กๆพวกนี้ก่อน เดินไปนู่นแล้วเหรอ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันจะเดินไปไหนฮะ จะรีบเดินไปไหนเดี๋ยวไอ้ตัวนี้เป็นหัวหน้านี่หว่าหัวหน้านี่ต้องเก็บของนะครับ ส่วนมากจะมีของดี เอาลูกน้องก่อนแล้วกันลูกน้องมันจะแดกเพื่อนเราตัดขาไปยังเหนียวอยู่เฮ้ยเดี๋ยวผิดเป้าหมายหลบก่อนหลบก่อน
まとめて相手。
ต้องเอาไอ้ตัวนี้ อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีพี่ เพียงดาบกลางอากาศเลย เปลี่ยนดาบก่อนเปลี่ยนดาบก่อนกดผิดนิดนึง พลาดไปนิดเดียว เอาใหม่เรียบร้อย ขึ้นคอเลยครับปิดฉากตาย ปัจจัย ทีนี้ก็ตาบอสกันแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนแก๊สก่อนแล้วกัน เติมแก๊สก่อน บอสอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ไอตัวนี้มันเดินไวมากเลยนะ แป๊บเดียวไปถึงตรงนู้นละ รอแป๊บรอแป๊บมาแล้วเจอท่าไม่ตายเลย จัดไปพวกเราลุย โอเคเป็นไง ยังไม่ตายครับเดี๋ยวเก็บของที่ขาก่อนดีกว่า ตัดขามันหลบก่อนหลบก่อนเอาใหม่เอาใหม่ พุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วตัดไป ไม่ได้เหลี่ยมมันไปล็อกขาด้านหลังทำไมวะเนี่ย ปุ่มนี้ได้เรียบร้อย ตัดต่อตัดต่อ ขึ้นแขน ฟันไปแบบคอมโบเรียบร้อยจุดอ่อนเปิดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ปิดฉากกันเลย ปิดฉากไปไม่ตายซ้ำเรียบร้อยครับผมเคลียร์ ในที่สุดมันก็เสร็จพวกเรา เยี่ยมมากทุกๆคน
ここは制圧した。作戦完了だな。
ตอนนี้เราคุ้มกันแอเรียนี้ได้เลยครับภารกิจสำเร็จ
兵長、
หัวหน้าหน่วย
血が
เขาเลือดไหลไม่หยุดเลยตอนนี้
止まりません。
ดูแล้วไม่น่าจะรอดนะเนี่ย
兵長、
หัวหน้าหน่วย
俺は
ผมได้ทำเต็มที่เพื่อเหล่ามนุษยชาติแล้ว
立てたでしょうか。
ใช่ไหม จับมือให้กำลังใจไป
お前は十分に活躍した。
นายทำได้ดีมากเลยเพื่อน
そして
และนายก็จะต้องทำมันต่อไปนะ
これからもだ。お前の残した意志が
ถ้านายตายจากไปแล้วก็
俺に力を与える。
การตายของนายมันจะช่วยให้พลังในตัวฉันเพิ่มขึ้นฉันขอสาบานเอาไว้เลยว่า
約束しよう。俺は必ず巨人を絶滅させる。
ฉันจะฆ่าเหล่าไททันให้หมดเลย
兵長、
หัวหน้าหน่วยเขา
もう。
ทำไมน่าจะตายแล้ว เรียบร้อยเสียใจด้วยเพื่อน
最後まで聞いたのか、
มันได้ยินหรือเปล่าว่าฉันพูดอะไร
こいつは。
<laughs> โอ้ได้ยินไหมล่ะน่าจะได้ยินละมั้ง
きっと聞こえてましたよ。だって、
เขาคงจะตายตาหลับละ
安心したように眠っている。
หลับฝันดีนะเพื่อน
ならいい。
ขอให้นายโชคดี
リヴァイ、
ดีไว้เราต้องถอยแล้วเพื่อน
退却だ。巨人が町を目指して一斉に北上し始めた。
พวกไททันตอนนี้รู้สึกว่าจะมุ่งหน้าไปทางเหนือไปที่กำแพงแล้ว
壁が
กำแพงจะแตกไม่ได้นะรอบเนี้ย
破壊されたかもしれない。
โอเค เสร็จสิ้นภารกิจครับ เกรด S เช่นเคย ลุยกันแบบ2ภารกิจเลยนะครับสำหรับ part นี้ ต่อเนื่องครับผม ตอนนี้ทุกๆหน่วยนะครับกำลังรวมกันแล้วก็เตรียมที่จะเข้าไปสังหารไททันนะครับก่อนที่มันจะเข้าไปในเมืองได้โอเค
リヴァイ、お前の班は最後尾について
ลีวายจะต้องทำการเป็นผู้นำนะครับ
巨人の追撃に対応してくれ。
คุ้มกันกองทัพหลังแล้วก็จัดการพวกไททันให้หมด
ああ、
โอเคเข้าใจเพื่อน
了解だ。
รับทราบ
追ってくる巨人は
ไม่ใช่ภารกิจที่ยากเย็นอะไรเท่าไหร่
あらかた片付いた。エルヴィンはそろそろ壁につく頃。
ภารกิจแบบนี้พี่ชอบอยู่แล้ว
急がねえと。
เราจะต้องรีบ ไปกันด่วนๆเลย เราต้องไปรวมทีมกับเออร์วินนี่หว่าโอเค ได้กำลังมาแป๊บนึง จริงๆม้ามันน่าจะมีแบบในตอสด้วยนะ <laughs> วิ่งแบบไวๆหน่อย โอเคมาถึงแล้ว
おい、何を止まってる、
ทำอะไรอยู่นะสีตาฮะ
クソめが。
リヴァイ、
หยุดทำไม
崖が崩れて道が塞がったんだ。
รีวายรู้สึกว่า หินตรงนี้มันจะป้องทาง
これじゃあ馬が通れないよ。そこの砲台で瓦礫を吹っ飛ばしてく
เราไม่ให้ไปต่อนะเนี่ย ม้าข้ามผ่านไม่ได้เลย นายจะต้องถล่มมันซะนะ รู้หรือเปล่าขอบใจล่วงหน้าโอเคได้ ภารกิจง่ายๆแบบนี้
巨人が数体
จริงๆแล้วไม่ต้องถึงมือพี่ก็ได้นะเนี่ย
仕方ね
จัดไป
え。だが
ยิงรัวๆยิงรัวๆ
街の様子が気にかかる。うまくいかねえようだ。
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมโอเคครับ
先を急ぐか。
ありがとう。
แหกหมดแล้วขอบคุณมาก
オーダーが巨人に壊される前に
ไม่ต้องขอบคุณเรื่องเล็กน้อย
急いで頼むよ。
เดี๋ยวลงก่อน โอเคครับไปกันต่อเลย มาอยู่ไหน ไปมาคู่ใจ
助かったよリヴァイ。
เปลี่ยนบรรยากาศมาลุยแบบตามหุบเขาบ้างก็ดีนะครับเบื่อละ
あとは私の班に任せて先に行っていいよ。
ไอ้พวกในเมืองซ้ำซากจำเจขอของก่อนแล้วกันมีของด้วยเฮ้ยเดี๋ยวติดมา รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง หมุนมาหมุนมาตัดขาไปโอเค ขึ้นช่วงคอเลยนะครับ รอบนี้เล่นเรื่อยๆดีกว่าเวลารีบเกินแล้วก็ฟันยากนิดนึงครับผม จัดไปหนูน้อยโอเคเคลียร์
無視はできねえ。
จุดตรงนี้เราจะใช้เป็นแบบเครื่องยิงกันขอได้หรือเปล่าเนี่ยเครื่องเคลื่อนย้าย3มิตินะครับน่าจะได้อยู่มั้งไปอย่างนี้น่าจะไวกว่า จัดไปไม่โดน โอ้ยโดนจับด้วยเดี๋ยวปล่อยพี่กูไม่ได้อาบน้ำทีปล่อยก่อนอย่ากินตัวมันเหม็น นั่นแหละหลุดออกมา เรียบร้อย ขึ้นคอเลย โอ้ยเดี๋ยวเล็งผิดเล็งขา รอบนี้ชัวร์ๆจัดไป <laughs> เรียบร้อยไปต่อครับผม มีเหมือนจะให้ช่วย2จุดจะช่วยใครดี ตัวนี้ตายไปก่อนแล้วกันจัดไป
俺の敵じゃ
ไปช่วยด้านขวาก่อนดีกว่านะครับ ขวาก่อนแล้วกัน ด้านขวานี่เหลือประมาณ 75% น่าจะทันอยู่ ปิดฉากช่วงคอเลย ลุยไป
面白い面しやがって。
ไปทางไหนต่อด้านนี้ใช่ไหม มาแล้วมาแล้วรอแป๊บหนึ่งกำลังมา ใกล้จะถึงแล้ว มีหมู่บ้านด้วยนี่ โอเคมาแล้วเพื่อนเตรียมตัวตายจัดไปฟันแบบทะลุเมฆมาเลยตัวใหญ่นี่ต่อหมุนแล้วก็ปั่นไม่ตาย ซ้ำต่อตายไหมโอเคได้อยู่ ทีนี้ก็วนไปฝั่งนู้นเลยครับ แล้วค่อยไปช่วยจุดสีเขียวตรงนั้นอีกทีนึง มาแล้วมาแล้ว ความตายดีเลเวอรี่อุ้ยพลาดไปนิดนึงเอาไหมซ้ำอีกหนึ่งทีตาย
俺たちは急いでエルヴィンを追う。
เคลียร์ ตัวนี้ต่อเลยครับฟันกลางอากาศฟันกลางอากาศนี่ชัวร์กว่า เวลาปั่นจากทางด้านหลังนี่บางทีอาจจะมีพลาดนิดนึงครับสู้กลางอากาศไม่ได้ไอตัวด้านหน้านี่เดี๋ยวเจอท่าไม่ตายเลย
腹をくれ。
พร้อมแล้วลุยพวกเรา จัดไป มาเสริมช่วงคอไปอุ้ยไม่ตายซ้ำ2ดอกนะครับถึงจะตายตัวนี้ อึดมากมายเฮ้ยอย่าเพิ่งแดกเพื่อนพี่พี่มาแล้วพี่มาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนตัดแขนก่อน ปืนมันคันใช่ไหมฟันไปปิดฉากช่วงคอเคลียร์ ตัวต่อไปเลยมาแล้วเฮ้ยตัวนี้ขึ้นคอเลยครับมันกำลังจะกินเพื่อนเรา อย่าเพิ่งแดกเพื่อนกูมึงตาย หมดไหมหมดไหม น่าจะหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวทีนี้ก็ไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ผมว่าอาจจะไม่ทันนะเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ
よっては
ต้องมีจุดที่มีรูเข้าไปนะครับ
俺たちの力が必要になる。
ผมหาไม่เจอเหมือนกันเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเข้ารูนี้แล้วกัน รูด้านซ้ายตรงนี้น่าจะเข้าได้มาแล้วมาแล้วไม่ต้องห่วง อย่าเพิ่งรีบตายก็แล้วกันพี่กำลังมาเดี๋ยวก่อน
この道も塞がれてやがるのか。
เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ roadblock อีกแล้วเหรอ
見て、
โอเค
仲間が少ねえようだ。
ดูเหมือนว่าพันธมิตรของเราตอนนี้จะเหลือน้อยลงนะครับ
巨人の襲撃で味方はチリチリだ。
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการให้น้อง เราต้องไปยื่นมือช่วยมิเคเลยครับมิเคต้องการให้เราระเบิดหินอีกแล้ว
エルヴィンは先に行った。
แล้วทำไมมันไม่ขึ้นไประเบิดเองวะไอเรื่องภารกิจง่ายๆแบบเนี้ย
戦闘オーダーだ。おそらくそうだ。
ต้องพึ่งเราอยู่เรื่อยนะครับผม
そこの砲台で瓦礫を爆破して進もう。
ไปช่วยตรงนี้หาทางเข้าไม่เจอสักทีเนี่ย เดี๋ยวขอทำ side mission ก่อนครับ ภารกิจหลักค่อยว่ากัน เข้าทางนี้หรือเปล่า เหมือนจะเจอทางเข้านะโอเคเจอแล้วครับ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงกำลังมาเดี๋ยวก่อนมี3ตัวเลยเหรอเนี่ย จัดไปศพแรกศพที่2ต่อเลยแบบ combo โอ้โห speed ไม่พอเอาใหม่เอาใหม่ขึ้นบนขึ้นบนมาแล้วตัดไปโอเค ตัวสุดท้าย เดี๋ยวรอแป๊บนึงน้อง พี่กำลังมา เอาของที่ขาด้วยแล้วกันตีขามันขวางขึ้นคอเลยรอบนี้ ปิดฉากเคลียร์
俺の敵だ。
ทีนี้ก็ไปช่วยมิเคเลยนะครับ
早く砲台で瓦礫を崩さねえとまずい。
ด้านหน้านี้ยังไม่หมดเลยนี่หว่ายังมีอีกหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บกำลังมาเอาของก่อนเฮ้ย ผมรู้สึกว่ามันจะมีปัญหาในการล็อกเป้านิดนึง มันชอบล็อกแบบแขนจุดที่เราฟันไม่โดนอ่ะ
だったら口を動かしてない。
นี่แหละเรียบร้อย
ついてこい、ホルを。
มิเครอพี่แป๊บนึง ไปช่วยมิเคก่อนนะครับ ป้อมปืนอยู่ตรงไหนเนี่ยโอเคอยู่นี่ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วมาแล้วกำลังจะยิงกำลังจะยิง ยิงทางไหนทางนี้เหรอ ทางไหนวะเนี่ยหาไม่เจอโอเคเจอแล้วเรียบร้อยโอ้ยภารกิจ fail
まとめて相手して。
มึงมาตีป้อมปืนกูทำไมเนี่ยเฮ้ย บังอาจมาก
お前ら
พวกเรา เตรียมตัวลุย
壊された。
จัดไป
一体一同で先に進むしかねえな。
โคตรเร็วมันโคตรเร็ว โคตรเร็วเลย เมื่อกี้น่าจะฆ่ามันก่อนโอ้โห ไม่ทันระวังนะครับ พอดีผมมองหาช้าไปนิดนึง มันไม่ยอมหันหน้าไปทางจุดที่เราหันไปไง เดี๋ยวมาช่วยด้านนี้ก่อนเฮ้ยมันกำลังจะทำแฟนผมนี่หว่าเพท่าเมียพี่พี่กำลังมาแล้วน้อง ไม่มีใครจะฆ่าน้องได้ จัดไปมาฆ่ามันฆ่ามันเร็ว จับปล่อยให้มันตายดีเอาให้มันตายแบบทรมานที่สุดจัดไปเรียบร้อย ฟันแบบคอมโบกระจุย
俺の敵。
ตัวต่อไปเลย ตัวต่อไปอยู่ไหนเอ่ย โอเคเจอแล้วเป็นแค่เด็กๆเองนี่หว่าพุ่งไปดิพุ่งไปดิมาแล้วไอ้หนู
まとめて相手。
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งจัดไปเคลียร์
俺の敵じゃ。
น่าจะหมดแล้วมั้งตรงนี้ ด้านนู้นยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับผมใกล้ๆปืนใหญ่
足引っ張ってすみません。
กำลังมากำลังมา
いいからついてこい。エルミンに追いつくぞ。
แค่ตัวเดียวเหรออ๋อมี3เลยได้เดี๋ยวจัดให้จัดไปเลยถ้าไม่ตายเลยดีกว่ามั้ง
お前ら、腹をくくれ。
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม ยังไม่เรียบร้อยเหรอต้องปิดฉากต้องปิดฉากโอเค
おとなしくしてろ。
ตัวด้านหน้านี้ต่อเลย พี่มาแล้ว ฆ่ามันตาย
俺の敵じゃない。
ยังไม่หมดยังไม่หมด วิ่งสวนเหรอวิ่งสวนเหรอมือคันเหรอ ลงคอต่อเลยมาแล้วกลับไปตาย
おとなしくしてろ。
ตรงนี้เคลียร์เลยครับ ไปสมทบเออร์วินกันเลยดีกว่า ตรงกำแพงด้านหน้าตรงนั้นจริงๆก็ใช้เครื่องเคลื่อนย้าย3มิติไปก็ออกได้แล้วครับ ยืนโง่กันอยู่ได้ ไม่น่าเชื่อเลยแต่มันอยากจะใช้ม้าหรือมั้งนี่เรียบร้อยไม่ต้องมองหน้ามองหน้าทำไม
まとめて
ไม่อยากให้ใครมองหน้าเว้ย ดูหน้าตากูบ้างกูไม่ได้เต็มใจอะไรเลยนะเนี่ย หน้าตาแบบเครียดอยู่ตลอดเวลา ไปต่อเลยครับ ออกมาด้านนอกบ้าง ด้านนอกนี่แบบเยอะสุดๆเลยครับผม หลายตัวมากมายเลยเนี่ย จะคว้าอะไรฮะ
おとなしくしてろ。
คว้าดาวเหรอน้อง ตรงนี้ต่อเลย ฟันกลางอากาศไป
相手
จัดแบบรัวๆคอมโบไป
分散して面白い
3ตัวแบบง่ายดาย
とりあえず
ด้านหลัง1ตัวมาจากไหนเมื่อกี้ตอนแรกไม่มีนี่ จัดไปเรียบร้อย
このままトロストクの壁面まで強行するぞ。
ไล่เก็บรอบด้านซ้ายนี่ก่อนนะครับ วนไปทางด้านขวาครับผม หมุนมาหมุนมาแล้วก็ตัดช่วงคอไปเรียบร้อย
俺の敵じゃない。
รอบนี้ไม่เข้าด้านหน้าเลยครับเพราะว่า
破壊されてる。
พักหลังๆนี่จะเข้าด้านหน้ายากนิดนึงครับผม จัดไป speed พอไหม speed ไม่พอเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่ตัดแขนก่อนแล้วกัน แล้วค่อยขึ้นช่วงคอมาแล้วเตรียมตัวตายได้เลยจัดไป เตรียมดาบไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนดาบกลางอากาศนะครับไอตัวนี้จะเป็นผู้โชคร้ายที่โดนโดนไหมโดนไหมไม่โดนครับ ดันไปปาด้านหน้าซะอีก ตัดคอเลยก็ได้โอเค ตัวต่อไปเลย เลียงหน้าเข้ามาตายได้เลย
おとなしくしてろ。
ยังไม่หมดยังไม่หมด ด้านนู้นยังเหลืออีกเยอะแต่แก๊สเราหมดเติมแก๊สแป๊บนึง ลงจอดก่อนลงจอดก่อน โอเคใช้แก๊ส แล้วม้าหายไปไหนแล้วเนี่ย ม้าเราไม่มีนะครับผมโอ้เพิ่งมาตอนนี้ก็สายไปแล้วน้อง พี่มาเองจะไวกว่า เก็บตัวตายได้หนู ฟันไปเคลียร์
面白い面しやがる。
ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังมีอีกเยอะเลย มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวหลบก่อนเข้าด้านหลังจัดไป ไปทางด้านนู้นต่อเลย โอ้โหมาเยอะมากเลยครับภารกิจนี้เป็นการฟาดฟันที่แบบต่อเนื่องยืดยาวมากตายไป ตัวนี้อีกหนึ่งตัววิ่งเข้าใส่เหรอวิ่งเข้าใส่เหรอฟันคอไปดับอีกหนึ่งตัว
おとなしくしてろ。
ตัวเล็กมาเมื่อกี้มีตัวเล็กมาเสริมด้วยนะครับ น่าจะตายไปแล้วมั้งโอเคเคลียร์ เหลืออีกประมาณสัก 6-7 ตัวได้แหละ เตรียมตัวปิดฉากได้พวกเราตัดคอไปแล้วก็เดี๋ยวใช้ท่าไม่ตายต่อเลย จะได้ลุยกันแบบต่อเนื่อง ดีมากดีมาก เฮ้ยตัวอะไรชนผมวะเนี่ยกระเด็นเลยไม่เป็นไรเอาไหม
まとめて相手。
ว่ากันไหมว่ากันไหมอีหนูจะลองดี
俺の敵じゃない。
ยังไม่หมดยังไม่หมด
化け物。
ยังไม่ตายเหรออ๋อไอตัวนี้ที่โดนท่าไม่ตายยังไม่ตายครับ มันไม่ยอมโจมตีที่คออย่า ขอพร ไม่มีพรมาให้มีแต่ความตายมามอบให้น้องเรียบร้อยโอ้โหไม่ตายต้องฟัน2ทีเลยกว่าจะตาย ตัวเมื่อกี้อึดมากเลยครับผม ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอึดขนาดนี้จัดไป ยังไม่หมดยังไม่หมดอีกหนึ่งตัวตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยเหลือ 2 ตัวนะครับ
まとめて相手して。
หลบก่อนหลบก่อนแล้วก็สวนด้านคอ
俺の敵じゃない。
ทีนี้ก็ปิดฉากตัวสุดท้ายเคลียร์ ไปที่กำแพงเมืองกันเลยครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
急いで中へ。
รีบๆหน่อยพวกเราเข้าไปที่ใจกลางเมืองกันเลยนะ มาทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยมีหินปิด โอ้โห เฮ้ยนี่มันเป็นตอนที่เอเลนเอาหินมาปิดหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจว่ามันต่อเนื่องกันไหมนะ
何が起こってやがる。
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ยฮะ มองด้านบน หรือว่าเป็นไอ้ไททันตัวใหญ่วะไม่มีใครเนี่ยข้างบน
飛行手一体向かってきます。
ไททันมันมาทางนี้แล้วระวัง หลบก่อนเรียบร้อยหลบทัน จะเล่นกับพี่เหรอน้องฮะ
面白え面しやがって。
มองหน้ากูไว้หนูแล้วเตรียมตัวตายกันได้เลย ดูเหมือนว่ายังไม่จบนี่หว่าต้องจัดการในตัวนี้อีกหนึ่งตัวเหรอเนี่ยได้
まとめて相手して。
พร้อมลุยอยู่แล้วเดี๋ยวเจอกัน
今は考えている
ขอของที่ขาก่อนพวกบอสแบบนี้ต้องเอาของด้วยนะครับ
立体機動に移る準備をせよ。
ทีนี้ก็ล็อกขาด้านล่างกันเลย
お前は仲間の援護を
ฟันไปโดนไหมโดนอยู่ตัดไปตัดไปขาดไหมไม่ขาดซ้ำซ้ำเลย
大型機甲士を
ทีนี้ก็ขึ้นช่วงแขนตัดแขนมัน
目障りだろう。
ตัดแขนมันพวกเรา
横
ตีมากกระหน่ำกันเข้าไปกระหน่ำกันแบบคอมโบ
後ろの壁を登らせてもらう。
援護します、
เดี๋ยว
兵長。
แขนขวาต่อเลยตัดไปเรียบร้อยครับ
俺たちの
ช่วงคอแล้วง่ายได้ง่ายได้ บอสนี่ง่ายกว่าลูกน้องเยอะเลยครับผมกระตุยไป ตาย เรียกได้ว่า ไม่เจียมตัวกับลีวายน้อง ลีวายสายโหดเว้ย ล่วงไปมึง สบายสบาย ด้านในเมืองก็ยังมีอีก2ตัวนี่หว่า อ๋อนี่ไงมาต่อเนื่องกับช่วงที่เอเลนนะครับไปปิดหินเอาไว้ แล้วไงต่อล่ะ ไอ้2ตัวนี้มาแล้ว ไม่ต้องกลัวน้องพี่มาแล้วนี่ไง ตาย เคลียร์ จบแบบเท่ๆสวยงาม
あれは。
ดูนั่นดิ ไม่ต้องมองพี่เอง พี่ชื่อลีวายน้อง
自由の翼。
ปีกแห่งเสรีภาพเหรอ
おい、
เฮ้ยเจ้าเปียก
ガキども。これはどういう状況だ。
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างฮะที่นี่
巨人化したエレンが壁の穴を塞ぐことに成功した。
ตอนนี้หลังจากที่เอเลนได้ทำการแปลงร่างเป็นไททันแล้วเขาก็ทำการอุดรูนี้เอาไว้กันนะ
壁外調査より急遽引き返してきた
เป็นเวลาเดียวกันกับที่หน่วยสำรวจได้ทำการมุ่งหน้าเพื่อมาสมทบกับเหล่าทหารรักษาการพอดีเลย
調査兵団と駐屯兵団工兵部の活躍により、ウォールローゼは再び
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราสามารถหยุดไททันจากการโจมตีกำแพงโรเซ่เอาไว้ได้
巨人の侵入を阻んだ。
เรียบร้อย โอเคครับ จบไปแล้วครับ เป็นภารกิจที่โคตรเหนื่อย นานเลยภารกิจนี้ แต่ก็ใช้เวลาประมาณ 9 นาทีกว่าเท่าๆกับ part เมื่อกี้นะครับ รอบนี้เราเหมาไป 2 part เลย ทีนี้ผมจะเล่นทีละ 2 part ได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ยาวเกินไปนะครับ เรียบร้อยครับผม ได้ material ใหม่มาด้วยนี่ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน งั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ